คนติดต่อมาสนใจซื้อก็แบบเยอะมากครับ คือตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเออมันเก่งระดับหนึ่งแหละ ถ้าเรื่อง detail เรื่องอะไรเงี้ยผมก็เก็บเงียบอยู่ ถ้าเกิดงานมันจะดังได้งานมันจะแบบดีได้ คนเห็นต้องแบบว้าว ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะชอบเยอะขนาดนี้ พอคนทักมาชอบทักมาแบบเอออยากให้สอนให้อะไรเงี้ย ก็แบบก็ดีใจที่แบบคนชอบงานเรา เพราะตอนแรกที่เราทำเราก็ไม่คิดว่าแบบคนไทยจะสนใจงานศิลปะแนวนี้อะไรเงี้ยครับ คนติดต่อมาสนใจซื้อก็ก็เยอะครับ แต่ว่างานสองชิ้นที่ผมทำมาคือผมไม่ได้กะขายเพราะว่าผมไม่มีความตั้งใจว่าจะขายอยู่แล้วด้วยครับ งานชิ้นต่อไปที่จะทำมาเงี้ยก็เคยอาจจะจะทำขาย แล้วก็งานจ้างก็มีคนติดต่อมาเยอะมากแบบเยอะมากครับ อยากให้ทำโมเดลบ้านเขาให้หน่อย หรือแบบอยากให้ทำโมเดลตึกเขาให้หน่อยก่อนที่จะ renovate อะไรเงี้ยมีหลายแบบหลายสไตล์ครับหลายแนวมากเลย ตอนนี้ก็ก็รับอยู่ครับก็ลองทำงานชิ้นหนึ่งอยู่ แต่ก็รับทีละงานครับเพราะว่าคนติดต่อเข้ามาเยอะ แต่ตอนนี้ก็ทำควบคู่ไปกับงานที่แบบเป็นของตัวเองด้วย แล้วก็งานที่รับทำด้วย ตอนแรกก็ไม่ได้จะทำเป็นอาชีพหลัก คือตอนเนี้ยก็เริ่มคิดว่าจะทำ ถ้าเกิดว่ามัน work ถ้าโอเค ถ้ามัน work ถ้ามันดีมันก็คงทำต่อไป ผมเรียนจบด้านแอนิเมชันครับ เป็น อืม ทู ดี แล้วก็ traditional animation ครับ เจาะไปทางด้าน stop motion เป็นหลัก ตอนเรียนก็มีแบบทำอะไรแบบนี้บ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับพอ stop motion มันก็จะมีการแบบทำฉากทำอะไรเงี้ย เราก็ชอบประดิษฐ์พวกนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่เด็กเราชอบทำโมเดลประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่อะไรเงี้ย งานศิลปะอะไรเงี้ยครับ จบมาพอดีผมตาม ไอ จี ของต่างประเทศนะครับ พวก artist ที่เขาทำแนวเนี้ยติดตามมาตั้งนานละ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยตัวเองก็น่าจะทำได้อะไรเงี้ย ก็เลยลองทำชิ้นหนึ่งขึ้นมา ชิ้นแรกก็คือไอ้ตู้โทรศัพท์เนี่ยครับ ที่ทำตู้โทรศัพท์เพราะว่าผลงานของต่างประเทศเนี่ย อย่างคนฮ่องกงเนี้ยเขาจะแบบถ่ายทอดวัฒนธรรมบ้านเมืองสิ่งแบบที่เขาเห็นในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย ตึกบ้านช่องในแบบแบบสไตล์ฮ่องกงอะไรเงี้ย คนอเมริกาก็จะอาจจะแบบเป็นนิวยอร์กมีแบบตู้หนังสือพิมพ์นิวยอร์กอะไรเงี้ยพอเราทำเราก็อยากทำอะไรที่มันเป็นแบบสื่อความมีความเป็นไทยเป็นเสน่ห์ของไทยอะครับ ตอนแรกคืออยากทำเฉยๆไอ้ตู้โทรศัพท์นะครับทำขึ้นมาเล่นๆ พอทำแล้วก็โอเคในเราก็ทำละเราก็ลองแบบเปิด ไอ จี account เราเป็นแบบ artist อะไรเงี้ยครับ เราก็อยากโชว์ผลงานเราด้วย แล้วก็พอทำเราก็ลง ไอ จี ของเราเนี่ยครับ พอคนเริ่ม follow เยอะขึ้น คนมาชอบอะไรเงี้ยครับ ก็อยากทำอีก ก็เลยทำห้างทอง คือไม่ได้กะว่าจะขายหรือจะดังหรือจะอะไรครับ แค่แบบอยากเก็บไว้เป็น port เฉยๆ ก็มีแผนว่าจะไปเรียนต่อ อาจจะแบบทำตรงนี้งานเก็บไว้เยอะ แล้วแบบเอาไปยื่นที่นั่นที่นี่ได้อะไรเงี้ยครับ คือตัวเราเองเราก็อยากให้งานเราโกอินเตอร์เหมือนกัน ซึ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ที่อยู่ใน ไอ จี ตอนนี้ก็มีหลากหลายประเทศอะไรเงี้ยที่เขาติดตามอยู่เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตมันไปได้ไกลสามารถเอางานไปโชว์ที่ต่างประเทศต่างอะไรเงี้ยได้ก็ ก็ดีครับ ก็ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะแต่ตอนนี้งานเรายังน้อยอยู่ ผมมีแค่สองชิ้นตอนนี้ก็กำลังเร่งผลิตงานอยู่ครับคือตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเออมันเก่งระดับหนึ่งแหละอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันสามารถไปได้ไกลกว่านี้ก็ก็ก็ดีครับก็อยากให้มันไปได้ไกลกว่านี้เหมือนกันหมายถึงว่าแบบไปต่างประเทศไปอะไรเงี้ยคือไม่ได้อยากหลงตัวเองนะแต่ว่าผมว่าโอเคผมว่าฝีมือผมโอเคอยู่ถ้าเรื่อง detail เรื่องอะไรเงี้ยผมก็ผมว่าผมเก็บเนี้ยบอยู่ มันยากตรงวางแผนแล้วก็คิดว่าจะใช้วัสดุอะไรมาทำอะไรอย่างนี้มากกว่าครับวางแผนนานอยู่เหมือนกันกว่าจะขึ้นชิ้นงานมาได้ งานชิ้นแรกก็ยากเพราะว่ามันเราไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็แบบลองผิดลองถูกอะไรเงี้ยทำมาเรื่อยๆชิ้นที่สองก็ก็ง่ายขึ้นมานิดนึงเพราะเราเริ่มรู้การลงสีพอมีประสบการณ์มาบ้างแล้วตอนแรกตอนเริ่มเราก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะอุปกรณ์ก็มีดกรรไกรกระดาษอุปกรณ์ก็หาได้ทั่วไปที่เราคิดว่าเราจะสามารถใช้อะไรมาทำได้อะไรเงี้ยแผ่นพลาสติกแผ่นกระดาษอัดไม้อัดอะไรเงี้ยครับก็หามารอบตัวแล้วก็มาลองทำดูพอทำมาเรื่อยๆอย่างชิ้นที่สองเนี้ยอุปกรณ์ก็เยอะขึ้นเพราะเราก็โอเคแบบอยากได้แบบมาช่วยให้งานเราแบบดูสวยขึ้นอะไรเงี้ยมีอุปกรณ์เยอะขึ้นอุปกรณ์โมเดลทั่วไปครับชิ้นแรกผมจะระบายด้วยมือพู่กันอะไรเงี้ยชิ้นที่สองก็มี airbrush เข้ามาช่วยก็ ง่ายขึ้นเยอะตึกห้างทองนี่ก็ผมอยากทำสิ่งที่เป็นเสน่ห์ที่แบบคนไทยเราผูกพันเราแบบเห็นทุกวันอะไรเงี้ยครับที่ไม่ใช่ความเป็นไทยแบบลายไทยหรือว่าเป็นเป็นวัดเป็นอะไรเงี้ยครับตึกห้างทองก็มันก็ยุคสมัยหนึ่งที่มันแบบขึ้นมาเยอะๆนะครับมีป้ายเหล็กมีอะไรเงี้ยออกมาแบบในแนวเดียวกันตัวตึกตัวเนี้ยห้างทองดำรงชัยเนี่ยก็เป็นตึกที่ผมโอเคผมเห็นมาบ่อยขับรถผ่านบ่อยเพราะว่าบ้านก็อยู่แถวแถวตึกนี้ด้วยครับก็ผูกพันด้วยแล้วผมก็อยากทำอะไรที่มันดูแบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับป้ายเหล็กอะไรเงี้ยตัวตู้โทรศัพท์นี่คือก็คือไม่ได้วัดอะไรเลยครับก็คือกะขนาดเอาดูจากรูปแล้วก็คิดเอาเองว่ามันควรจะขนาดเท่าไหนอะไรยังไงเงี้ยครับขึ้นแบบมาตัวตู้โทรศัพท์มาก่อนจากนั้นก็ค่อยเอาตัวอื่นเข้ามาเทียบกับตู้โทรศัพท์ที่เราทำเนี้ยว่ามันแบบไซส์มันสมส่วนไหมมันอะไรเงี้ยครับส่วนตัวห้างทองเนี่ยคือมันมีเป็นตึกจริงๆของจริงอยู่แล้วผมก็ไปถ่ายรูปมาแล้วผมก็มาดูไซส์ว่าตึกแถวมันควรจะสูงเท่าไหนประตูม้วนเหล็กมันควรจะสูงเท่าไหนอะไรเงี้ยครับก็ต้องเก็บ detail ก็คือถ้ายิ่งแบบ detail เยอะงานก็ยิ่งออกมาดูน่าสนใจอะไรเงี้ยก็ถ้าอยากได้ detail ที่มันเนียบอะไรเงี้ยต้องแบบใจเย็นค่อยๆทำค่อยๆวัดค่อยๆตัดค่อยๆอะไรเงี้ยทุกอย่างก็ต้องใจเย็นถ้าเกิดงานมันจะดังได้งานมันจะแบบดีได้หนึ่งคุณภาพงานมันก็ต้องดีอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วคนเห็นต้องแบบว้าวต้องแบบเฮ้ยแบบสวยว่ะอะไรเงี้ยสองก็คงจะเป็นเรื่องของไอเดียละความคิดสร้างสรรค์ในงานที่ลงไป detail ฝีมืออะไรเงี้ยมันก็คือส่วนหนึ่งแต่ความคิดสร้างสรรค์ก็ก็ส่วนหนึ่งว่าแบบเออเราแบบคิดจะทำอะไรออกมาให้ให้คนดูได้เห็นอะไรเงี้ยเราต้องการจะสื่ออะไรอะไรเงี้ยก็จินตนาการความ create ความสร้างสรรค์อะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ให้งานมันมันดังขึ้นมาก็ลองครับทุกอย่างคือต้องต้องลงมือแล้วลองแล้วแบบโอเคถ้าเราเราอินเราอยู่กับสิ่งนั้นได้นานๆอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่เบื่ออย่างเงี้ยเออผมว่าผมว่าก็ตรงนั้นมันก็คือทางของเราแล้วแหละ